กลับมาจากญี่ปุ่นเรียบร้อยนะครับ และวันนี้มา unbox มาเปิดเผยกันสิว่า ซื้ออะไรมาบ้างจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาสรุปกันในตอนนี้มาอย่างแรกเลย เอาเอาทั้งข้างหน้าก่อนแล้วกัน ง่ายๆง่ายๆ อันนี้แน่นอนใครไปญี่ปุ่นก็ต้องไปกดนะครับ gashapon นั่นเองนะครับ ก็เป็นในลักษณะของ gashapon พิเศษหน่อย อันนี้หายากแล้วหลังๆเริ่มหายากแล้ว เป็นกาชาตู้กาชาอันนะงงละสิเฮ้ย เป็น gashapon ที่เป็นตู้ gashapon อะครับ ข้างในมันเป็นตู้ gashapon สามารถที่จะหมุน มีไข่กาชาด้วยนะในนี้เลยซื้อมาสองสีครับ กดมาสองอัน ทริปเนี้ยได้กาชาแค่สองลูกเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าคราวที่แล้วซื้อมาแล้วมันแบบเบ็ดเตล็ดอะซื้อไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ไม่ได้มีลายที่ชอบเท่าไหร่ แต่ชอบอันนี้เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของแบบ gashapon เนาะ จริงๆที่บ้านมีอยู่ตู้หนึ่งนะครับ อยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บหนึ่งอ่า นี่นี่นี่เมื่อประมาณสักสองสามปีที่แล้วนะครับ ผมไปมาก็นี่ มันเป็นอย่างเงี้ยฮะ เท่มากเลย นี่ นี่เป็นตู้กาชาแบบนี้นะ เป็นตู้กาชาแบบนี้นะครับนี่ แล้วมันหมุนได้ด้วยนะเนี่ยกดหมุนตรงเนี้ย แล้วมันก็จะมีไข่กาชาออกมาทางรูนี้ข้างล่างนะครับ เท่มาก ผมกะว่าจะเอามาตั้งเรียงๆกัน แต่ซื้อมาแค่สองลูกก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปรอบหน้าก็กดมาอีกเรื่อยๆเพราะซื้อเยอะๆ เรียงกันเยอะๆ โอ้โห เท่มากจริงนะ อ้าว ไปต่อนะครับ ไปต่อ อย่างที่สอง เอาอะไรเล็กๆก่อน ตัวนี้ได้มาจากตึกอะไรนะ เรดิโอไคคัง เอ้ย เรดิโอไคคังนี่มันเป็นชั้นเหมือนกับเมกาพลาซ่าบ้านเราเนี่ยครับ แต่ว่าแต่ละชั้นก็จะมีร้าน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 ต่างๆเนาะ อยู่ชั้นหนึ่งมีของ อาร์ อี นะครับ ผมซึ่งผมได้ของ อาร์ อี มาเยอะ เอามาดูอันนี้นะครับ unbox พร้อมกัน อันนี้น่าจะเป็นกล่องสุ่ม เป็นซองสุ่มนะอะคริลิก ได้รูปอะไร มาแกะพร้อมกันนะครับ นี่ มาจาก Resident Evil ภาคล่าสุดที่มาเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันก็คือ Resident Evil Death Island นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือขาตั้งนะ ยังไม่ใช่เป็นเหล็ก อันนี้เป็นเหล็ก รูป อืม มาดูกันนะครับ และรูปที่ออกก็คือ ปึ๊บ นี
อุ้ย่ เจ้าตัวเห็นยัง <laughs>
ลีออน นี่อุ้ยสวยนะ สวยนะ นี่เลย เราใช้ขาตั้งอันนี้นี่ นี่เสียบ เสียบให้ดูเลยดีกว่า น่า ซึ่งช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ของของ Resident Evil Dead Island เนี่ย ขายเยอะมากนะ ยังมีของตรงนี้อีก เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นพวก อะคริลิก standee stand อะไรเงี้ย ที่เป็นตัว character คริส จิล ลีออน รีเบคก้า นะครับ ยืนกัน หมุนหมุนแบบนี้แล้วก็ตั้งนะครับ นี่ตั้งแบบนี้ได้เลย นี่ เท่นะ เท่หนอ นี่เอาตั้งไว้ข้างหน้าดีกว่า นะครับ เท่หนอ Biohazard Death Island นั่นเองนะครับ เป็นกล่องเป็นซองสุ่ม เจ้าตัวนี้ตกอยู่ที่ราคา เก้าร้อยสี่สิบ เยนนะครับ เก้าร้อยสี่สิบ เยนราคาที่ขึ้นตรงนี้ นี่ตรงนี้เท่ากับเงินไทยประมาณนี้ ย้ายมานี่เลยเหรอ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย เก้าร้อยสี่สิบ เยนเท่ากับเงินไทยตรงนี้ อ่าลำบากตัดอีกนะ <laughs> ต่อมาต่อมาเอาไล่ลงมาเลย นี่นะครับสำหรับแฟนๆ Metal Gear Solid แล้ว สินค้าสิ่งนี้สินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญกับคนที่เล่น Metal Gear มาก มันก็คือ Calorie Mate นะครับ มันจะเป็นหนึ่งในอาหารสำเร็จที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนให้กับลุง Snake Naked Snake ใน Metal Gear Solid สาม Snake Eater นะครับ เป็นตัวนี้ข้างในเนี่ย อ่า ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ จะบอกว่า Calorie Mate เนี่ยมีขายทุกๆ Family Mart ในญี่ปุ่นนะฮะ โอ้โห ขายเยอะมาก มันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นซอง นี่นะ ผมคงไม่แกะให้ดูแล้วกัน อ่ะมันแกะแล้วนี่หว่า เอายังไม่ได้แกะ นี่ อ่ะซองวันนี้ครับ แกะออกมา มันเป็นเหมือนกับแป้งอะครับ แป้งตันๆอย่างเงี้ย รสชาติมันก็จะฝืดๆคอหน่อย ให้อารมณ์เหมือนกับขนมปังแห้งๆ รสช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งแห้งมาก แห้งแบบ ถ้าเอาไปจุ่มนมอะกินโอเคเลย แต่ถ้ากินเปล่าๆเปล่าๆนะ โอ้โห ขนมโก๋ขนมโก๋เหอะ สู้อันนี้ไม่ได้ โคตรแห้งเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ไปญี่ปุ่นแล้วไป Family Mart นะครับ แล้วก็เป็นแฟน Metal Gear Solid เนี่ยสินค้าสิ่งนี้ตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าจะซื้อมาเก็บเนาะ แต่ถ้าใครอยากลองกินก็ลองกินดูผมกินไปชิ้นหนึ่งโอ้โห ฝืดคอมากนะครับ นี่ Calorie Mate นี่ล่ะ <coughs> ไปกันต่อนะครับ Calorie Mate นี่ผมไม่ได้มาจากเออมาสึโมโตะเนาะ ซึ่งค่อนข้างที่จะไกลจากโตเกียว แต่จริงๆในโตเกียวก็มี ไม่รู้ทำไมไม่ซื้อที่โตเกียวก็ไม่รู้นะ อ่ะ ต่อมานะครับ นี่ก็คือแผ่นเกม Biohazard Revelations ภาคที่หนึ่งนะครับ แผ่นนี้ผมซื้อที่ Book Off ซึ่งเป็นร้านขายของมือสอง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ดี วี ดี แผ่นเกม ตั้งแต่ เพย์ หนึ่ง ยัน เพย์ สี่ เพย์ ห้า ก็มี แล้วก็มีพวกแบบเนี่ยตามเครื่องคอนโซลต่าง เหตุผลที่ผมซื้อแผ่นนี้ที่ญี่ปุ่นก็เพราะว่านี่เลยครับราคานี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เยน โอ้โห ถูกมากนะ ถูกจริงๆ นะ ราคาไทยอยู่นี่ นี่ นี่ ทางข้างล่างเนี่ย ข้างล่าง ข้างบน เออ แล้วแต่ครับ ซึ่งทำไมผมถึงซื้อ ทำไมถึงแบบ เอ้ย ทำไมมีแผ่นแล้วแผ่น เพย์ สี่ แล้วทำไมต้องซื้อแผ่น เพย์ ห้า ด้วย เอ้ย ทำไมต้องซื้อแผ่น สาม ดี เอส ด้วย เพราะว่า ครั้งแรกที่เกมเกมนี้วางจำหน่ายนะครับ มันจะวางจำหน่ายในเครื่อง ทรี ดี เอส นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีแผ่น original ของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นตราบาปของคนเก็บ Resident Evil เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดใจซื้อมานะครับ ด้านในเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าข้างหน้าเป็น Biohazard ผมยังไม่ดึงราคาเนี่ยโอ้โหเนี่ยใหม่สุดๆเลยนี่มา unbox ให้ดูก่อนเลยนะฮะ ดึงออกมาเลยนี่แบบนี้ เออด้านในจะมีแผ่น ทรี ดี เอส นะครับ แผ่นแท้ แล้วก็คู่มือนั่นเองนะไม่ลงรายละเอียดมาก ประมาณนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เยน ถูกมาก แต่เป็นมือสองนะ เออ แต่เฮ้ย ตอนไปหยิบนะ เขาก็วางวางวางเรียงๆไว้เลย แต่ว่าผมเพิ่งมารู้ว่าไป Book Off เนี่ย ถ้าใครจะขโมยเนี่ย บอกว่าหมดสิทธิ์นะฮะ แบบเฮ้ย เห็นแผ่นวางอยู่ขโมยใส่เป๋ามาเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณขโมยแผ่นนี้ไปนะ คุณจะได้แต่ปก เพราะว่าแผ่นเนี่ย ต้องไปขอที่พนักงานที่เคาน์เตอร์ ก็คือจะเอาเนี่ย อยากได้แผ่นนี้ครับ เอาไปจ่ายตังค์ เขาก็เอาหยิบมาให้ เสร็จแล้วเขาก็ไปหาแผ่นในแคตตาล็อกของเขา เอามาใส่ในกล่องนั่นเองนะครับนะ นี่แผ่น ทรี ดี เอส เอาละมาถึงพระเอกของวันนี้แล้วครับ นี่ แผ่น Metal Gear เฉยๆ Metal Gear ภาคแรกนะครับ ซึ่งแผ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แผ่นของเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ เป็นเครื่อง Famicom ซึ่งเวอร์ชันนี้มันก็จะแตกต่างในเรื่องตอนจบของของตัวเกมนิดนึง แต่ไม่เป็นไร จริงๆเนี่ยผมไปหาแผ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ทู นั่นแหละครับ แต่ว่ามันหายากมากนะ ไม่มีขายที่ไหนเลย มีแต่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็มีเจอแผ่นนี้อีกของ Famicom ที่มีปก แต่ราคามัน สองหมื่น เยนนะครับ ประมาณ สี่ห้าพัน ผมก็เลยตัดใจไม่ซื้อ ไปเจออีกร้านหนึ่ง ผมแนะนำนะ ใครอยากไปดูแผ่นเกมเก่านะครับ ที่ akihabara ผมแนะนำร้าน Retro Game Camp นะครับ นี่ ผมจะขึ้นมาทางนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้ นี่ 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 เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มุกเดิม <laughs> นะ ก็หาง่ายกว่า ผมได้มาจากที่นั่นนะครับ Metal Gear ภาคนี้เป็นภาคแรกที่โคจิมะทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ลงให้กับเครื่อง เอ็ม เอส เอ็กซ์ ทู นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ใน Collection Metal Gear ของผม อีกแผ่นหนึ่ง ไป สวยงามมากดู นี่ หน้าปกคุ้นๆไหมครับ ใครเป็นแฟนคนเหล็กนะครับ นี่ มันก็คือไครีสนั่นเองนะ โคจิมะไปขโมยมา <laughs> เอามาเป็นปกลุง Solid Snake ต่อไปครับ ต่อไปผมได้มาจากร้านเดิมครับ Retro Game Camp นี่ แผ่นนี้เรียกได้ว่า Ultra Rare นะครับ หายากมากๆในบ้านไทยเราแบบสมบูรณ์นะ ก็คือแผ่น Biohazard Gun Survivor นะฮะ ซึ่งเป็นภาคที่สี่ของ Gun Survivor มีสี่ภาคเนาะ ให้เดินยิงเนี่ยของ Capcom ภาคหนึ่ง ภาคสองเนี่ยเป็น Biohazard ส่วนภาคสามกลายเป็น Dino Crisis พอเป็นภาคสี่ปุ๊บกลับมาเป็น Biohazard อีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทำแบบนั้นนะนะ ก็เป็นแผ่น Gun Survivor ที่ค่อนข้างที่จะหายากในบ้านเรานะ ผมเห็นใน Shopee มีอยู่แผ่นเดียว แต่ว่าไม่มีคู่มือด้วย แถมปกเปียกน้ำอีกต่างหาก เรียกได้ว่าถ้าจะเก็บสะสมเนี่ยไม่กล้าเก็บเลยนะ เพราะว่ามันเยินเหลือเกิน นี่มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังแผ่นแบบนี้นะฮะ เออ ใครไม่เคยเห็น ภาคนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ หายากสำหรับคนทั่วไป แล้วก็หายากสำหรับคนที่เป็นแฟนเกม Resident Evil ด้วยนะครับ ถึงจะรู้จักเกมแผ่นนี้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีโอกาสได้สัมผัสมันจริงๆนะฮะ ก็เป็นอีกแผ่นหนึ่งที่อยากจะมาให้ดู นี่สวยงามมาก artwork ผมชอบ artwork เกมนี้มากนะ สวย นี่ไปต่อ โอ้โห อดของกันไม่ยั้งเลย นี่ครับ และนี่ก็คือต้นกำเนิดของ Red Dead Redemption และนี่คือ Red Dead Revolver แผ่น PlayStation ทู นะครับ เออ ลิขสิทธิ์วัดวางจำหน่ายโดย Rockstar แล้วก็ถ้าคนไม่รู้นะครับ Capcom ก็เป็นหนึ่งในเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะ Publish ด้วยนะ ดู ดูซะก่อน สุดจัดนะ ใครที่ชอบเกม Red Dead Redemption นะครับ ภาคหนึ่งภาคสอง ภาคนี้จริงๆแล้วคือภาคแรกของแท้นะฮะ อ่ะ งงละสิ <laughs> เหมือนเดิมเลย อ่ะ ภาคนี้มาก่อน ภาคนี้มาก่อนนะครับ Red Dead ภาคแรกนะ เออ ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบเกมคาวบอยนี่นะ และสะสม Red Dead Redemption Red Dead Redemption นะฮะ สมควรที่จะหามาเก็บไว้ ซึ่งแผ่นนี้ผมบอกเลยว่าก็ไปเจอกันที่ร้าน Retro Game Camp เหมือนเดิม แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือแผ่นเดียวในอากิฮาบาระนะครับ ไม่มีที่อื่นแน่นอน หาไม่เจอนะครับ พอผมเจอปุ๊บผมหยิบคว้ามาเลย เอาเลย แผ่นนี้ต้องได้ อ่า นี่สวยงามมากภาพปก ไปต่อ เอามาถึงในส่วนของ Little Armory แล้วครับ นี่เขาจะเห็นจากด้านข้างเนาะว่ามันคืออะไร มันเป็นเหมือนแผ่นปก ดี วี ดี เลย ไม่ใช่นะฮะ แท้จริงแล้วมันคือนี่ครับ นี่กรีดออกมานะฮะ มันคืออาวุธปืนโมเดลของเล่นขนาดสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะฮะหนึ่งต่อสิบสองก็คือขนาดประมาณครึ่งไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของตัวปืนนะฮะที่ตัว character ต่างๆใช้ส่วนตัวนี้นะฮะงานของค่ายโกโตบุกิยะนะฮะเอาไม่ใช่นะฮะขออภัยไม่ใช่โกโตบุกิยะโทมิเทคนะโทมิเทคนะฮะก็ได้ทำมาเป็นโมเดลปืนของคริสเรดฟิลด์และลีออนเคนเนดีนะครับ อันนี้ภาค Dead Island ส่วนนี้ Infinite Darkness นะฮะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปืนของ Chris Redfield ขนาดสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะฮะ เป็นปืนกลเบา ส่วนฝั่งนี้เป็นของ Leon S. Kennedy ที่บอก S. Kennedy เป็นปืนพกบาไม่ใช่บาริต้า ปืนพก Desert Eagle นะฮะ และ เอ อาร์ สิบห้า นี่ มีสามกระบอกของคริสมีกระบอกเดียวนะฮะ สวยงามมาก นี่ดูด้านหลังนะฮะ อันนี้ในอันนี้มันกล่องนะ ข้างในมีมีโมเดลปืนอีกต้องประกอบเองนะครับ มันเหมือนกับต่อกันดั้มอะครับ แต่เป็นโมเดลปืนเนาะรายละเอียดสามารถชักปืนได้ สามารถใส่ magazine ประกอบเข้าออกได้ สวยงามมากนะฮะ ไม่เท่านั้นนะ ผมไม่ได้เอามาแค่ Resident Evil นะ ผมยังเอา FAMAS กับ พี เก้าสิบ มาด้วยนะครับ หน้าปกของ Little Armory เนี่ย สามารถใช้เล่นกันกับงานของ เอ่อ งานของอะไรวะ ไอ้ Figma ได้ งานของ Figma นะครับ เป็นสาว Tactical ถือปืนนะครับ ปืนนี้ก็สามารถที่จะใช้เล่นกันกับตัวโมเดลหนึ่งต่อสิบสอง ได้นี่ดูด้านหลังกันนะครับ ก็จะมีลักษณะของปืนนี่ ลักษณะของปืน ประกอบเสร็จแล้วเป็นอย่างไรที่ผมเอา FAMAS มาเนี่ย ตัวล่างเนี่ยฮะ เพื่อที่จะเอาไปเล่นกับลุง Snake นะฮะ ส่วนด้านบน พี เก้าสิบ เนี่ย ผมจะเอามาเล่นกับลุง Solidus Snake นะครับ ก็ประมาณนี้ ต้องประกอบเองอีกนะ ยังไม่ได้ประกอบเลย เดี๋ยวประกอบแล้วหรือจะลงรูปในเพจแล้วกันนะครับ เอาละ <sighs> ไปกันต่อนะครับ ข้างหน้าหมดแล้ว มีเหลืออันเดียวนะฮะ นี่คือหนังสือนะครับ ที่มีราคาดีมาก ผมได้ที่ Book Off ในจังหวัดจังหวัดหนึ่ง จังหวัดอะไรนะ
แถวแถวโกเทมบะ
นั่นแหละครับ
ใกล้ๆฟูจิ
ใกล้ๆฟูจินะฮะ ก็เป็น Book Off ที่ผมไม่คาดฝันว่าจะได้ของเยอะมากขนาดนี้นะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ Metal Gear Solid Peace Walker นะฮะ Official Complete Guide ก็คือหนังสือบทสรุปนั่นแหละครับนะ ซึ่งทั้งเล่มนี้เป็นสีนะฮะทุกคนดู ผมเปิดหน้าส่งไปเนี่ย เป็นสีทั้งเล่มนะฮะ ซึ่งผมต้องบอกว่า Metal Gear Solid Peace Walker เนี่ยเป็น Metal Gear ที่ภาคที่ผมรักมากที่สุดในซีรีส์นี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาคที่ทำให้ผมรู้ว่าผมรักเกมนี้นะฮะ Metal Gear Solid Peace Walker มันสุดยอดมากจริงนะ ซึ่งราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ เยนอะ สองร้อยสามสิบ เยนนี่ไม่ถึงร้อยบาทนะครับ ถูกมาก เล่มหนาขนาดนี้ โอ้โห เหมาะสมกับการกลับไปอยู่ในคอลเลกชันบ้านผมจริงๆนะฮะ แจ่มว้าวแจ่มว้าวมากนะ ไปต่อนะครับ นะ นะภรรยาเริ่มเมื่อยแล้ว ถือนาน เอาต่อไปนะครับ เอาไปวันสุดท้ายก่อน ไอ้กล่องใหญ่ๆเนี่ย เอาไว้หลังสุดเลย นี่ น่าจะเห็นกันแล้วนะฮะ นี่คือถุงที่ Capcom Store Japan โตเกียวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถุงนี้ผมได้มาจากที่ชิบูย่านะ ซึ่งแถวนั้นมันจะมีตึก
โอ
พาโคนะฮะในนั้นก็จะมี store ทั้ง Capcom ทั้ง Nintendo แล้วก็
โปเกมอนโปเกมอน
นั่นแหละโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับนะ แต่เป้าหมายสำคัญของผมคือ Capcom เพราะฉะนั้นใน Capcom มีอะไรฮะ อาร์ อี ใช่ไหม มีอะไรขายล่ะ เออ ไปดูกันเลย เอ้าหลังจากที่เห็นภาพเมื่อกี้ผมก็เอามาให้ดูและใกล้ๆดีกว่านะครับในภาพอาจจะมองไม่เห็น นี่เลยทั้งสามชิ้นนี้นะครับ มับก็ให้ มับก็ให้ มับก็ให้นี่เลยนะครับ อันแรกเลยนี่ เป็นขนมลูกอมนะฮะ ยังไม่ได้แกะเลยนะยังไม่ได้แกะเลยนะครับนะเอามาแกะกันหน่อยดีกว่าเนาะเอาละหยิบภาพกันนะครับอุ้ย นี่นะครับนี่นะครับนี่เอามาแกะกันนะครับจะดูรอบๆก่อนนี่เห็นไหมสับขาหลอกคนดูอีกแล้ว นี่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเขาบอกว่า Tablet Candy นะครับเป็น all around candy ของ Umbrella Corp ผมชอบแพ็กเกจมากเหมือนเหมือนแพ็กเกจพวกแบบยาแก้ไอเด็กอะนะแต่เป็นของ Umbrella นะกินแล้วเด็กกลายซอมบี้นะอ้าวแกะ <laughs> คัตเตอร์กรีดเลย นะคนที่ไป Capcom Store ของโตเกียวนะครับอย่าลืมแวะไปที่ ตึกพาโก้นะฮะมีชั้นหกมี store Capcom อยู่นะถ้าท่านไม่ได้แวะไปก็ถือว่าท่านพลาดนะฮะ ขอแสดงความเสียใจด้วย อึ๊บเอาแล้ว เอาแล้วจ้ะ ไม่ใช่หนา เอาแล้วครับแกะมาโอ้โหแกะแบบนี้ชาวบ้านร้องกรี๊ดเดี๋ยวก่อนนะ ออกมาแล้ว โอ้ยเหมือนยาเหมือนขวดปลุกยาเลยอ่ะ นี่ Tablet Candy Umbrella Corporation All Round Candy นี่ปลุกแบบนี้นะครับใครไม่เคยเห็นก็เห็นซะ แล้วก็ แกะออกมาสิอันนี้ ในฝายังมีฝาอีกรอบ <laughs> เป็นแบบฝาแบบไอ้เนี่ยฝาแบบ กันหกอะครับ โบ๊ะกันโบ๊ะอะไอ้แกะออกมามันเป็นอะไรอะมันเป็นลูกอมเหรอเฮ้ย เฮ้ย กลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนอะไรอ่ะกลิ่นเหมือนเชอร์รี่อ่ะกลิ่นเหมือนแบบเชอร์รี่นี่มันเหมือนเม็ดเม็ดประมาณนี้ฮะ เม็ดพอๆกับอะไรนะ ไอ ยา
แก้แพ้
ยาแก้แพ้คอเฟนิลามีนอ่ะรสชาติเหมือน รสชาติแบบ หวานๆนะหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็ ผมว่าไม่ได้เอาไว้กินหรอกเอาไว้โชว์นั่นเองนะฮะแต่ผมผมคงไม่กินหมดอ่ะ เอาไว้อย่างเงี้ยแหละสวยๆนะครับแกะเสียบกล่องไว้ เออเคี้ยวใช่ นึกไม่ออกรสชาติเหมือนอะไร เปรี้ยวๆนะ ถามว่าอร่อยไหม ไม่อร่อยนะ <laughs> จริงๆเราเราเราอยากได้แค่บรรจุภัณฑ์กับไอ้กล่องเนี่ยแหละนะครับ ราคาแปดร้อยหกสิบสี่เยนก็ถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่นะสำหรับ คนที่ไม่รู้อิโนอิเนะซื้อมานะแต่ว่าถ้าคนที่เป็นแฟนไอ จะบอกว่าเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ คนที่เป็นแฟน อาร์ อี เนี่ยก็มีไว้มีไว้ใช้อุ่นใจนะจ๊ะนี่เอาละต่อมาผมชอบอันนี้มาก นี่คือ First Aid Spray นะครับ ใช้แล้วพลังเต็ม นี่แบบนี้นะครับ เท่มากกระปุกเล็กๆแบบนี้จริงๆแล้วมันคือ เอ่อเจ้าตัวใส่แอลกอฮอล์นะครับนะที่ใส่แอลกอฮอล์เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละครับ ก็เอามาเปิดให้ดูเลย แกะโชว์เลยผมยังไม่ได้แกะเลยผมแกะเองเนี่ย นี่ โอ้โห texture มันดีมาก สเปรย์ First Aid ของ Resident Evil นะครับ ทำอย่างไรทำอย่างนี้ดึงออกมานี่ ออกมานะฮะอันนี้คือเคสของมัน ส่วนด้านในนี้ ขวดเปล่าเลยครับ ขวดเปล่าเลย นะ ผลิตที่จีน <laughs> หมุนออกมาเอาแอลกอฮอล์ใส่ใช่ไหมแล้วก็เป็นขวดปั๊มจึ๊ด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 นะฮะ ก็ใส่ไว้ในนี้ ถ้าผมอยู่ญี่ปุ่นนะแล้วแบบไม่ได้ซื้อยากนะผมใช้ไอเนี้ยในชีวิตประจำวันจริงๆอะเท่มากนะเออ แอลกอฮอล์สเปรย์นี่นะเท่จริงๆเท่จริงๆ นะครับสำหรับ First Aid Spray ของ Capcom Store เอาละอะ ประมาณนี้ในส่วน First Aid Spray นะครับมาอันสุดท้ายไม่มีอะไรครับก็แค่ปากกานะฮะของ Umbrella นี่ อ่ะผมแกะให้ดูดีกว่านี่เดี๋ยวไม่โฟกัสไม่โฟกัส แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค เทออกมา เราทำงาน Umbrella แล้วไม่มีปากกา Umbrella ได้ยังไงใช่ไหมครับนี่เลยนี่โอ้โหเป็น เอ่อตัวฟอนต์ Umbrella ภาคเก่าเลยนะหนึ่ง สอง สาม Original เลยนะแบบเนี้ยนะ เออปากกานะปากกาไม่อะไรฮะปากกาปากกาธรรมดาเลยฮะกด กดไงวะ อ๋อหมุน
ปากกาธรรมดา
หมุนหมุนนะหมุนเข้าออกเนี่ยก็ปากกาฮะนะ ก็แฟน อาร์ อี ก็ซื้อมา เขาพยเขาพร้อมที่จะถลุงตังคุณอยู่แล้วเข้าไปตึกปุ๊บนะ เออปากกาสวยสวยผมชอบผมชอบปากกาตัวนี้มากนะ ถือว่า เขาเรียกว่าเข้าใจแฟน Resident Evil ว่าทำอะไรแล้วคนจะเสียตังค์นะครับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้กับของกระจุกกระจิกนะผมเก็บใส่ถุงก่อนนะในส่วนของสองกล่องสุดท้ายนะครับที่ผมได้มาจากญี่ปุ่นทริปญี่ปุ่นครั้งนี้มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจาก Metal Gear Rex และ Metal Gear Ray จากค่ายโกโตบุกิยะนั่นเองครับอืมสองกล่องนี้มาจาก Metal Gear Solid โฟร์ Guns of the Patriots นะครับนะก็มาดูกันก่อนนะครับฝั่งนี้ Metal Gear Rex ตัวนี้นะครับเป็น Metal Gear ตัวที่ถูกทำลายโดย Solid Snake ไปแล้วและ เป็นสภาพที่เยินดูจากภาพนะเยินนะ เยินมากเพราะว่ามันโดน ทำลายแล้วอะครับแต่ว่าในภาคที่สี่เนี่ยถ้าคนเล่นภาคสี่นะครับก็จะรู้ว่าเจ้าตัวนี้มีบทบาทสำคัญในช่วงท้ายของเกมมากนะครับโดยเจ้า Liquid Ocelot นะครับ ได้ทำการขโมย Railgun ของ Metal Gear Rex ตัวนี้นะครับ ไปใช้เพื่อที่จะยิงหัวรบนิวเคลียร์ใส่ เอ ไอ อัจฉริยะในเกมนี้นะครับนะเดี๋ยวใส่ดาวเทียมนะ ซึ่งเป็นงานประกอบนะครับ ดูจากด้านข้างทั้งสองทั้งสามทั้งสามสามฝั่งสามฝั่งนะฮะก็จะพบว่างานนี้ต้องเป็นงานประกอบทำสีเอง เปิดกล่องออกมา เลยดีกว่า นี่ มันเป็นสุญญากาศ เออ เปิดกล่องมามีงานประกอบอะครับ งานประกอบทำสีเองนะฮะ ก็คือตัวนี้ถ้าประกอบมาสีก็จะไม่ได้สวยมากนะครับ ก็จะเป็นสีด้านๆนิดนึงนะ แต่ในคู่มือเขาจะมีก็จะมีคู่มือสีมาให้ด้วยนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็น artwork ของชินกาวะนะฮะ คู่มือก็จะบอกเลยว่าประกอบอย่างไรนะฮะ ก็เหมือนกันดั้มนะฮะนี่ มีนี่ด้วย แคตตาล็อกสี นี่ มีแคตตาล็อกของด้วย นี่อันนี้แบบ Rex แบบปกติ อันนี้ Rex แบบดำนะฮะ ก็ขายของกันอยู่นะฮะ นี่ผมเปิดหน้านี้ให้ดู หน้านี้จะเป็น palette สีนะนี่ทำสีเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่มีปัญญาทำสีได้ขนาดนี้แหละครับ คงคงประกอบเฉยๆด้านๆนี่แหละครับ แล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องทำสีนะ เดี๋ยวมีฝีมือมีเวลาค่อยทำนะฮะ สวยงามมากนะ Metal Gear Rex นั่นเอง ต่อมาเดี๋ยวเอาเอาอะไรนะจ๊ะ
บอก บอกราคาไหมบอกละบอกราคาไหม
อ๋อ ในส่วนของราคา มันคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ เยน นั่นเองนะครับนะราคาไทยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะ ก็อันนี้ยังไม่ไม่ได้หักภาษีนะ ก็คือถ้าเราเอา tax ออกก็จะลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตกตัวประมาณสัก สองพัน นะส่วน สองพัน ต้นๆ ถือว่าถูกมาก มา ต่อมาครับ สุดท้ายของคลิปนี้ Metal Gear Ray นะครับเออ Metal Gear Ray เป็น Metal Gear ที่ปรากฏครั้งแรกใน Metal Gear Solid ทู Sons of Liberty นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของภาค Guns of the Patriots เหมือนกันกับเจ้าตัว Rex เมื่อกี้นะฮะ ก็ด้านข้างแบบนี้นะฮะ จะมีการไล่รายละเอียดให้เราดูว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่ามาแกะกล่องกันดีกว่า นี่ละโอ้ผมชอบกล่อง Metal Gear Ray มากเลย มันเงามากเลย เงาวับบาดใจจริงๆนะครับ ด้านในประมาณนี้ครับ ด้านในมีประมาณนี้ฮะ ก็เป็นประกอบเหมือนกัน ตัดประกอบกันสนุกเลยครับ สเกลสองตัวนี้หนึ่งต่อร้อยนะครับ สเกลหนึ่งต่อร้อยเออ แล้วก็จะมีมาให้เป็นแผง มาดูคู่มือกันหน่อยนะ คู่มือสวยมาก สวยมาก ชอบมากนะ แต่ละภาพนี่ โอ้โห นี่ คุณดู นี่ artwork ของชินกาวะก็มา นะครับ อันนี้คือสี original ในตัว artwork นะครับ นี่ อันนี้คือทำสีประกอบแล้ว สวยมาก ซึ่งสีในแผงเนี่ยไม่ตรงกันนะฮะ ต้องไปทำสีเองถึงจะได้สีน้ำเงินเงาแบบนี้มานะฮะน้ำเงินอมเขียว นะถ้าใครมีฝีมือก็คงทำครับซึ่งผมไม่มีฝีมือ อ่ะประกอบเสร็จแล้วนี่เห็นไหมเขาแยกสีมาให้เลยคุณดู นะใครจะไปทำสีอะไรเนี่ยดูเลยนี่มีติด decal decal ก็คือสติ๊กเกอร์นะครับบอกตำแหน่งเลยว่าตรงนี้ติดอะไรบ้างอะไรบ้างนะฮะ นี่บอกหมดเลยว่าคุณควรใช้สีอะไรตรงไหนตรงไหนนะฮะ สำหรับคนทำสี อ๋อเข้าท่ามากเลยนะก็เดี๋ยวมีเวลาคงได้ทำสีครับแต่ตอนนี้คงไม่มีเวลาคงประกอบได้อย่างเดียวเนาะ เอ้าประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับทริปญี่ปุ่นนะเก้าวันแปดคืนในส่วนของผม นะของคุณภรรยานี่ช่องนี้เลยครับ นี่โฆษณาช่องให้ด้วยนี่ไปติดตามนะไม่ได้มีแค่เที่ยวอากิฮาบาระนะครับมีเที่ยวที่อื่นด้วยก็ไปติดตามกันได้นะครับส่วนของคลิปผมคงลงก่อนนะอาจจะตัดเร็วกว่าด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้าแลบนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็คงขอตัวไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากขอบคุณที่ติดตามมาถึงจุดนี้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอฝากทางช่อง Yarkdoonung X อยากเล่นเกมทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับสัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาทุกสัปดาห์แน่นอนแล้วก็ถ้าใครอยากจะขอบคุณผมก็มี Super Thanks นะครับสามารถส่ง Super Thanks มาเพื่อเป็นคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆได้นะครับก็ยังไงสัปดาห์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ